คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงข้างบ้าน
กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคกันด้วยนะจ๊ะ นี่เรากลับมาอยู่อีกแล้วนะ กับเกม Fortune OX นะจ๊ะ มาเราเอาทุนมาแค่หก ร้อยเองนะวันนี้ เน้นทุนเดิมครับผมอ่ะเข้าเลยปะเนี่ยอ่ะยังยังยัง มาดูกันวันนี้วัวมันจะโดดหรือมันจะขาหักนะ ไป ไปกี่บาทวะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูแปดร้อยหรือหกร้อยวะเนี่ย เป็นไรครับผมช่างมัน เอาเริ่มกันเลย เริ่มอย่างที่เงียบๆครับผมตอนนี้ โอ้ โอ้โห เอ้ยอุ้ยก้อนโตก้อนแรกของเรามาแล้วครับผม อืม สุดยอด ไปแล้วพันสี่พันห้า พันหกไปแล้วอุ้ยไปเรื่อยๆเลย อุ้ยสุดอยู่ที่สองพันสี่ร้อยสิบสองบาทนะจ๊ะ อืม ร้ายไม่เบาครับผมเกมนี้ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าอยากเล่นด้วยก็กดลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ มา เรามาต่อกันอีกสักหน่อยแล้วกัน อืม โดดอุ้ยไม่โดดเว้ย โดดยากแค่นอ อืม ไปเพิ่มเบ็ดต่อครับผม อุ้ยไม่ก้อนโตขาดตัวเดียวเองห้าร้อยสี่สิบ ต่อครับผมต่อรอโอ้โห โอ้โหไม่ลงเลยเงียบ โดดเลยโดดโดดดิโดดไม่โดดอีกแล้ว อืมขึ้นไป ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้โห บอกขึ้นแป๊บเดียวก้อนโตมาเฉยเลยพันสี่ เอองี้ดิ เอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยนะ ไป เอาเปล่ามาไหม ขอผมเอา โอ้โห อุ้ยพันหนึ่งสามตัวได้พันหนึ่งถ้าเต็มจอได้ไม่เป็นหมื่นเลย เป็นแสนเลยว่ะ โดดไหมโดดไหมโดดไม่โดดเหมือนเดิม เรามีดวงกระโดดบ้างวะเนี่ยไอวัวตัวเนี้ย ขาพิการมั้ง ครับผมเอาอีกไป ต่ออย่าหยุดนะ อืม อู้ดูมัน เอาอีกอีกหน่อยเถอะนะ โอ้ยวายมาอย่างเดียวเลย ไปครับผมไปต่ออีกนิดนึงเอา จับไหมจับไหม อีกพันหนึ่งไปแล้วเบาๆครับผมคืนทุนมาหน่อยโดนไหมโดนไหมโดนไหมโดนแล้วโอ้ยอย่างนี้เลย เอาเอาเลยเอาเอาเลยเอาเอาเอาเลยเอาเอาลงลงเลยไปหมดเลย <laughs> เอานี่ก็เอาเอา หีบเอาหีบหีบหีบโอ้โหหีบมาอันเดียวหีบหนีไปหมดเลย ห้าร้อยครับผม ขึ้นเรื่อยๆครับผมขึ้นสองร้อยแล้วอ่ะ ดูสิมันจะให้หรือเปล่า โอ้โห ต้องงี้ดิก้อนโตของเราสี่พันครับผม โอ้ยแปดพันเจ็ดอุ้ย พอยังเนี่ย เอาขึ้นหมื่นดีกว่าเนาะเอาขึ้นหมื่นดีกว่าไป เฮ้ย เอาไม่โดนหนึ่ง ต้ม โอ้ โอ้โห สองร้อยแล้วนะรอบสองร้อยแล้วนะเอาสวยๆนะ โดดสวยๆสักรอบอะ ขึ้นหมื่นก็พอแล้วเนี่ย วันนี้วัวโดดดี หรือเปล่าไม่ดีนะแต่มันเออได้ไอตัวเล็กตัวย่อยเยอะหน่อย ดีอยู่ครับผมดีอยู่แต่ไม่ค่อยโดดนะเพิ่งโดดตัวเดียวเลยตัวเดียวตัวเดียวเลยอุ้ยเต็มจอดิคูณสิบ เอ้ยเอ้ยส้ม <laughs> เต็มจอไปเลยครับผม อุ้ยสองหมื่นแน่นอน โอ้ยเกินคาดไว้ขอหมื่นได้สองหมื่น เออไว้งี้ดิ สุดยอด ไปครับผมเอาอีกหน่อย เริ่มโลภแล้วเริ่มโลภแล้วเดี๋ยวเอาอีกหน่อยแล้วกัน ไป เริ่มได้เลยจ้ะ ครับแล้วสี่ร้อยแล้วเอาจัดสดๆครับผม เอาโดดไหมโดดไหมไม่โดดเหมือนเดิม โดด คูณสิบเอ้ยรวยเละแน่วันนี้ ร้อยขึ้นเลยหกหนึ่งพันแล้วเอา สองอ้าวมาอีกแล้ว โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห สามหมื่นพอพอพอเลยพอห้าหมื่นแล้ว โอเคนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอยากขอเกมอะไร แสดงความคิดเห็นไว้รอเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ